ต้มกระดูกหมู กับพุทราจีนนะครับ เป็นพระเอกนางเอกนะครับ เพื่อนๆท่านผู้ชม แล้วก็มีบวยซัว ซึ่ง อ่าอันนี้อันนี้แพงแล้วก็แต่ว่าอร่อยมากนะครับ แล้วก็มีเกากี้ แล้วก็ใช้เห็ดหอม นะครับ เดี๋ยวเราไปต้มกันครับ เคล็ดลับอยู่ตรงนี้ครับของผมนะครับ คือผงซุปไก่ครับ ใส่ลงไปเลยครับ นะใส่ลงไปเลย แล้วก็ เกลือครับเกลือเกลือ นะฮะ เกลือขาดเกลือแล้วเนี่ยมันจะขาด ความเขาเรียกอะไร มันไม่สตรองมันไม่แข็ง ไม่กัดไม่กระโดด นะครับ เดี๋ยวเรารอจนน้ำเดือดแล้วเราจะใส่ลงไปทั้งหมดนี่เลย นะครับเพื่อนๆ ทำความเข้าใจนิดนึงครับเพื่อนๆรสชาติมันจะได้เข้มข้นขึ้นนะฮะถ้าอธิบายเข้าใจง่ายๆเอาละครับเราจะใส่ทั้งหมดลงไปนะฮะแล้วก็ จะปิดฝาแต่ก่อนอื่นอยากบอกเพื่อนๆท่านผู้ชมว่า น้ำที่ผมใส่ลงไปเนี่ยมันค่อนข้างน้อยไปหน่อยนะถ้าท่านผู้ชมต้องเติมเพิ่มอีกนิดนึงแต่เนื่องจากผมต้องการน้ำไม่มากนะแต่ต้องหมั่นคอย คอยเปิดดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเติมพริกไทยนะครับพริกไทยขาวหรือเพื่อนๆจะใช้พริกไทยดำก็ได้นะฮะที่เป็นเม็ดแล้วก็ทุบๆๆๆแล้วก็ใส่ลงไป อันนี้เรารอจนเดือดแล้วก็นุ่มนะครับ เอาละครับได้ที่แล้วแล้วก็สวยงามมากๆเลย นะฮะ แล้วก็พุทราก็ ก็นุ่มนะครับเราลองชิมกันครับ อืม อันนี้คือโอเคเลยผ่านนะครับ ก็ลองทำกันดูนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยถ้ามาทีหลังวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ